หน้ามันก่อน
เอานี่เนาะเอาหลังรถก็ได้เนาะ
เส้นรักษานะครับบ้านผาลักหมู่ที่สามตำบลหลักครับขณะนี้นะครับบ้านผาลักเขาเกิด ดินถล่มที่บริเวณหลังวัดนะครับแล้วก็
เกิดดินถล่มน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นที่บริเวณหลังวัดผาลักนะเจ้าดังนั้นขอ
คนที่เกี่ยวข้อง ช่วยเหลือด่วนนะครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
ได้รับแจ้งเหตุจาก หนึ่งหกหกเก้า ว่ามีเหตุ ดินโคลนถล่ม ที่บ้านผาหลัก ขอเทศบาลตำบลยอดไปตรวจสอบเหตุรีบเรียน
อุปกรณ์พร้อมหรือยังปี แล้วทีมขนย้ายคนไข้เหรอ อ่ะเดี๋ยว อันนายกครับ อันช่วยประสานอันป้องกันขอกำลังคนจริงปะ กำลังคนในการขนย้ายคนไข้
ในวสองวสอง
เดี๋ยวจัดจัด
มาใหม่มาใหม่
นี่เราเอาไปวางตาม
เดี๋ยวประชาชนคนนี้เขามาใกล้แต่เจ้าเอาไปหาทางแต่เจ้าเอาไว้เป็นหน้าที่ของหมอแต่เจ้า
พี่ขอความช่วยเหลือจิมครับ ขออุปกรณ์ขอ อุปกรณ์น้ำแข็งด้ามขา
สีอะไรคะ เดี๋ยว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 ป้าเปิ่นไปไปอยู่ตามสีนะคะถ้าสีเขียวอยู่ข้างหลัง ตะคองมา อ๋อตะคองมา เดี๋ยวป้าเปิดไปอยู่ตามสีนั่นเนอะ ข้าง ข้างนี้ก็เก็บ นี่เบอร์สามนะคะ วางตามสีนะคะ นี่สีเหลืองนะคะ
สมมติบ้านสมมติบ้านไม่ได้จอด
สีดำ
มาแค่นี้
คนไข้คนนี้ปอดข้างซ้ายไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่นุช
เฮ้ยมีเครื่องวัดความดันไหมพี่ดิว
ใส่ใส่ใส่ฮอตใส่ฮอตข้างล่างครับ
เครื่องวัดความดันมีก่อน
ปี้ปี้ปี้เร็ว
สงสัย pneumothorax พี่คนนี้
ช่วย ช่วยดามคนนี้เด้อเนอะ
พี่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 มา
ช่วย
ของคอนะนุช
ช่วยจับแขนคนนี้
คนนี้แขนหักเลยนะ
คนนี้สงสัย pneumothorax นะพี่ มีออกซิเจน
ไอ้นุชนุชอ๋อนั่นออกค้างไอ้ค้างเออนั่นน่ะ
ขอ spinal board ครับ ขอ spinal board พี่ขอ spinal board
คนนี้สงสัย pneumothorax พี่เตรียม
คนไข้ไปด้านซ้าย
ไปที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
ไปด้านคนไข้เอาไปด้านซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันขยับก่อนเดี๋ยวนะขยับก่อนขยับก่อน ขยับหน่อยขยับหน่อย เดี๋ยวพี่ขอเตรียมออกซิเจนเข้าเข้าข้างบนรถอยู่นะ
คนไข้คนนี้ปอดข้างซ้ายไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่นุช
พี่หาไปเลยนะ
ฮอตใส่ฮอตข้างล่าง
ฮะ
หุ่นหุ่นหุ่น
ปี้ปี้ปี้
สงสัย pneumothorax พี่คนนี้ พี่พี่พี่มา
ช่วย
ของคอนะ
ช่วยจับแขน
คนนี้แขนหักเลยนะ
คนนี้สงสัย pneumothorax นะพี่ มีออกซิเจน
ไอ้นุชนุชอ๋อนั่นออกค้างไอ้ค้างเออนั่นน่ะ
ขอ spinal board ครับ ขอ spinal board พี่ขอ spinal board
คนนี้สงสัย pneumothorax พี่เตรียม
คนไข้ไปด้านซ้าย
ไปที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
ไปด้านคนไข้เอาไปด้านซ้ายหน่อย
เดี๋ยวช่วยช่วยดู
เดี๋ยวเดี๋ยวกันขยับก่อนเดี๋ยวนะคนไข้ขยับก่อนขยับก่อน
ชิดกันมากขยับไปหน่อย อ่า โอเค
ขยับหน่อยขยับหน่อย
ไม่ผมก็ตัวครับ อะไรเป็นอะไรเป็น ไอวีครับ
ไอวีไอวีขอไอวีค่ะ
ไอวีเตรียมใส่ทิวครับคนไข้คนนี้ครับ
เฮลเฮลเตรียมเฮล
ทิว
ทำไมแบบเฮลอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมใส่เฮลค่ะ
เฮ้ย มีคนไม่หนวดอีกหลายคนหนึ่งครับ
ตอนนี้มีรถเหลือกี่คันนะคะ
ลุงหายใจดีก็ใส่กระดูกขาครับผมมีบาดแผลเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเอาไปโรงพยาบาลเลยได้นะครับ
ตรงสองเคสนี้ก่อน
นี่เนาะใส่ก่อน
เจ็บเลยเจ้า ใจเย็นๆนะใจเย็น
โอ้เจ็บเจ็บหมอช่วยเจ็บโอ้ โอ้ โอ้
พี่น้องประชาชนนะเจ้าไปเข้าไปใกล้นะเจ้าเบิ้ลถ้าไข่หูข้อมูลว่ามันมีไผ่ของบาดเจ็บนะเจ้าก็ขอ
ใจเย็นแม่ใจเย็น เอาคนไหนไปก่อน
เจ็บเลยเจ้าเลยเจ้าเอาเจ้าไป
เจ้าละเอายังไม่เจ็บแต่เดียว
ไปเลยไปเลย
ไว้ละ
หนึ่งสองสาม
ว่ายอดคน
หนึ่งสอง
เจ้าตอนนี้ภาระ
เดี๋ยวเอาหัวขึ้น หัวขึ้น
คนใครไปกี่คนตอนนี้
คนเดียวค่ะคนเดียวขอพยาบาลเพิ่มแล้ว เจ้ารถสีแดงนี่เอาไปโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลโรงพยาบาล
เริ่มเลย
อุ้ยใจเย็นเนอะอุ้ย
ป้าเปิดไปไปอยู่ตามสีนี่นะคะสีเขียวข้างหลัง
แสดงเหมือนเนาะ ขับรถนี้
ยมจะไปเถอะก่อน ไปโรงพยาบาลน่ะ เป็นหญิงเก้านะคะเนาะเป็นคนไข้ประเภทสีแดงคือผู้ป่วยนักเนี่ยสาม
สาม
แล้วก็เป็นสีเหลืองหก
หกสามหก
เป็นสีเขียวสี่
สี่สีดำ
สีสีแดงกับสีเหลืองนี่ไปโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
แล้วก็สีเขียวนี่ไปรักษาติดอนามัย เนาะแล้วตอนนี้มันเหลือประเภทสีดำผู้ป่วยเสียชีวิตเขาจะดำเนินการจะได้ในการ
สีดำ ส่ง
สูตร
เดี๋ยวเราสรุปเบื้องต้นก่อนแล้วเหลือเรานำส่งไปที่โรงพยาบาลน่านเพื่อผ่าพิสูจน์ว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
อ่าแล้วตอนนี้นี่
เพราะว่าสองแควเราไม่มีห้องชันสูตร เราต้องส่งไปที่โรงพยาบาล แล้วเราก็จะสืบหาญาติก่อนนะครับ อาจจะสอบถามชาวบ้านก่อนว่าจากลักษณะรูปรูปหน้าตาเนี่ยมีใครรู้จักบ้างชื่ออะไร จากนั้นเสร็จเราก็ส่งไปพิสูจน์ว่าเขาเสียชีวิตเพราะเหตุอะไร เพราะอันนี้มันเป็นเป็นการตายผิดธรรมชาตินะฮะเราจะได้พอเราตรวจเสร็จปั๊บเราได้บอกให้ญาติไปรับศพได้เลย
แล้วตอนนี้นี่คือจะ
ระวังอย่าอย่าให้เอวมันตกเดี๋ยวเจ็บ
ต้นที่นี่
ใช่ใช่ต้อง
หรือว่าจะนำไปชันสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาล
ที่โรงที่โรงพยาบาลได้เลย ที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีแพทย์ตำบลไงเราควรจะไปโรงพยาบาล
ท่านเขาต้องขอรถ
ขอรถนำรถเอาศพไป ขอศูนย์เจ็ดวสี่ข้างบนด้วยเปลี่ยนขอว่าเจ็ด เดี๋ยวเตรียมได้ได้ได้ส่งรพสตเตรียม นำ
คือญาตินะเจ้าญาติญาติของถ้าสงสัยว่าญาติไผ
สวัสดีครับนายก
นี่หมู่เดียวกัน
มาจากช่องสามนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อยากทราบว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างขึ้นพระลำเหลือครับที่บ้านเขาเนี่ยครับ
ตอนนี้มีภัยพิบัติเกิดขึ้นนะเจ้ามีดินถล่มดินโคลนถล่มนะเจ้าแล้วก็น้ำนองไหลนะเจ้า มีคนได้เจ็บ
ครับผู้ได้รับบาดเจ็บกี่คนครับ
คนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสิบเจ็ดคนนะเจ้าตายสี่คนมีหญิงสองผู้ชายสองนะเจ้าแล้วก็ ป่วยหนักอยู่ สี่คนนะเจ้าแล้วก็ป่วยนิดหน่อยเห็น สามคน
มีหน่วยงานไหนมาให้การช่วยเหลือครับ
หน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือนะเจ้าก็มี ที่ว่าการอำเภอสองแควนะเจ้าแล้วก็สถานีตำรวจภูธรอำเภอสองแควแล้วก็กองร้อยทหารพรานสามสองศูนย์หนึ่งเทศบาลตากผา แล้วก็มีโรงพยาบาลตากผาโรงพยาบาลสองแคว สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสองแควแล้วก็โรงพยาบาลเสริมสุขภาพตำบลยอดโรงพยาบาลตงจ้างนะเจ้า โรงพยาบาลเจียงกลางแล้วก็เทศบาลตำบลยอดนะเจ้า
แล้วตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือจากทางภายนอกของครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคือมาดูว่าดินถล่มเพราะเหตุใดนะเจ้ามีอย่างเสียหายของตั้งเทศบาลก็สำรวจอยู่เบื้องต้นแล้วนะเจ้า
ครับผมครับ
แล้วในส่วนของเจ้าบ้านที่ยังอยู่ในหมู่บ้านนะเจ้าเนี่ยจะได้เจ้า
ในส่วนของเจ้าบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านก็กำลังลงหาตีพักนะเจ้าตอนนี้ก็เอามาพักไว้ตีเทศบาลก่อนนะเจ้ากับวัดผาลักนะเจ้า ดูแลในเรื่องของอาหารการกินอยู่นะเจ้า
เข้ามาข้างในด้วยครับผม
แรกนมมันก็แรกขนม
แผนเป็นระบบระบบไหมนะครับระบบปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทุกท่านนะครับ
หายไปประมาณสามคนก็ขอ ความช่วยเหลือจากหน่วยงานครับ
ยุ่งยากก็ครับลำบากใจก็ครับการแจ้งเหตุที่
ก็ยุ่งยากครับ
ก็ยุ่งยากเนาะมีปัญหาลุงเสิร์ชแจ้งหนึ่งหกหกเก้าขอความช่วยเหลือแจ้งสถานการณ์คร่าวๆแล้วกับแจ้งหัวหน้าหน่วยงานเนาะความพร้อมไปเลยนะครับแล้วก็สำคัญหนึ่งอย่างก็คือ ถ้ามีการประกาศให้อพยพเขาต้องรู้ว่าจะไปที่ไหน เนาะบัจเจตอาจจะมีของกระเป๋าตังค์โต๊ะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้อยากให้ตำรวจเล่าให้สักหน่อยก็ได้นะครับว่า
ตำรวจหรือทหารพรานหรืออสที่เข้ามาช่วยดูแลทรัพย์สินเนี่ย มันก็ยังหลุดรอดพ้นอยู่เหมือนกันคราวนี้ก็ต้องบอกว่าทีมงานไม่ว่าจะเป็นทีมของพยาบาลอสหรือทีมของการแพทย์ต่างๆเบื้องต้นเนี่ย เราก็ต้องช่วย กันด้วยครับในเรื่องของการตรวจทรัพย์สินก็เวลาท่านรักษาเนี่ยท่านสามารถยืนยันได้เลยว่ามีคนเช็คทรัพย์สินเขาในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะครับมีบัตรมีอะไรต่างๆ
ในเรื่องของการแจ้งเหตุเนาะจุดเกิดเหตุจะต้องบอกให้ชัดว่าเป็นตีไหนซอยไหนมุมไหนเนาะมันจะมีแหมน้อยหนึ่งนะครับท่านนายกก็คือถ้าเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเนี่ย หน่วยงานอาสาที่เขาไม่ได้เจิญนะครับซึ่งเขาหู้เองนี่นะครับอาจจะเป็นอาสาสมัครที่อื่นมูลนิธิอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งเปิดมีเครือข่าย
ระวังจุดเกิดเหตุและจุดคัดแยกสองการ manage คนบ่สามารถ
ยกตัวอย่างเช่น ปอเต็กตึงอีเนาะ
manage แล้วก็ ขอความช่วยเหลือได้เพราะว่าบ่ฮู้จำนวนคนที่แน่นอนค่ะว่าไปถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บมันมันจะเขาจะถามว่าคนที่ไปจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นไผไปเขามีวอกอเขาใจจ่องไหม
ครับ
เพราะเพราะเขายังว่าเขาฮู้กับคนเนี่ยเอาปอพอแต่เขาบ่ฮู้ว่าปอพอเขามีโทรศัพท์หมายเลข
ครับ
แต่วิทยุนี่มันหมุนหากันได้ อันนี้เป็นข้อเสนอสำหรับอบตว่าน่าจะมี
ครับ
วิทยุประจำอบต
ตำรวจทหาร พยาบาล อบต เราไม่จำเป็นต้องเอาวิทยุ คนเดียว คนเดียวห้าหกเครื่อง เพราะต่างคนต่างมีบ้านตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ดังนั้นเมื่อเขารายงานข้างล่างสมมติว่าผมผมและทหารพรานอสลงไปเนี่ย ตำรวจเห็นทหารพรานเห็นเขาจะบอกต่อกันเขาจะส่งมาที่ศูนย์ใกล้ๆกับผบแล้วบอกผบผบครับตอนนี้มีคนเจ็บสี่คนแล้วครับ บอกพยาบาลด้วยพยาบาลก็รับทราบแล้ว นะฮะ
ยอดมากครับ ถ้าเหตุการณ์ เป็นจริงดังดังที่เราซ้อมแผนวันนี้ครับ การปฏิบัติการเช่นนี้ผมยอมรับว่าได้ผลสุดยอด เพราะว่าทหารพรานเขาไม่ใช่เดินขึ้นไปนะครับ ภาพแรกที่ผมเห็นหนึ่งวิ่ง วิ่งขึ้นไปเตรียมอุปกรณ์พร้อม หน่วยงานที่สองที่ผมผมจะขอชมเชยนะครับ คือน้องคนนี้ครับ เป็นทั้ง commander เป็นทั้งผู้รักษาพยาบาลเป็นทั้งเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างที่ให้เป็นในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นได้ดีด้วยนะครับ
เครือข่ายของท้องถิ่นเครือข่ายของแพทย์และสาธารณสุข
ครับ จะยืนอยู่ใกล้นี่นะครับ
ยืนอยู่หันแต่ว่าตอนเนี้ย เขากลายเป็นว่าทางด้านแพทย์และสาธารณสุขจะเป็นพระเอกอยู่ มันก็เลยขาดที่ว่าจะเชื่อมต่อหน่วยงานต่างๆ ซึ่งทุกคนตรงเนี้ยบ่ต้องไปปรับย่านความถี่เข้ามาหากัน แต่สิ่งที่น้องปุ้ยเพิ่นบอกว่า ในวอลลุ่มเนี่ยควรจะมีสมมติของเฮาเนี่ยนะครับ มันได้จะมีวิทยุเบสติมีทางด้านเครือข่าย เพราะว่าเขาใช้บริการ อี เอ็ม เอส น่าจะมีวิทยุเบสที่สามารถปรับความถี่ไปในช่องของ หนึ่งห้าห้าจุดหกเจ็ดห้า หรือว่า ย่านของตำรวจได้ที่มีช่องในการปรับช่องสัญญาณไปในเครือข่ายหน่วยงานราชการได้
เกี่ยวกับการประสานงานค่ะหนูอ่ะเจ้าหน้าที่ตีถ้าเทศบาลเนาะก็คือคือเขาอ่ะเนี่ยอย่างแต่คือบทบาทคือต้องฮู้แต่แต่
ว่าสถานการณ์ไฟดับเนี่ย มันเหมือนเป็นการซ้อนแผนนำกรรมเนี่ย ความเป็นจริงถ้าดินถล่มฝนตกหนักเนี่ยไฟมันจะดับแน่นอนนะครับ ผมก็รอว่ามาได้ผู้ใหญ่ จะประกาศนะครับจะประกาศว่าเขียนบทคือแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ อาจจะ เพิ่มเติมถ้าเทศบาลนะครับ เป็นจุดที่เขามีรถอยู่แล้วนะครับอาจจะติดเรื่องของเครื่องขยายเสียงไว้นะครับ
ดูในในการมอบหมายงาน แต่ละคนบอกฮู้บทบาทหน้าที่เนี่ยจะพอเขาทำครั้งเดียวนะเจ้าแต่ว่าเขานัดเขานัดอู้กันเสร็จแล้วก็บางคนก็บ่ได้มาฟังตัวนะเจ้าเอาตัวแทนมาก็มีเจ้ามาพอแล้วว่าเขาก็เข้าใจบทบาทหน้าที่แต่เถื่อขนาดเจ้าไปอยู่หันเจ้าก็ยังบอกฮู้ต้องมีไผแหมอีเนี่ยเจ้าบอกว่าเอาคนเดียวน่ะนั่นสิว่าอันนะโอ้โหพี่โอ้โห อันไหนสิจะดีว่าเจ้าบอกว่าเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะเจ้าที่เขาเคยซ้อมที่ว่าเกิดขึ้นในพื้นที่เขาเองนะเจ้าอันนี้เขาบอกว่าอยากจะเกิดขึ้นเพราะว่าเหมือนกับที่ว่าเอาผู้นำมา
ซ้อมในวันนี้นะเจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะเจ้าขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ตัวนะเจ้าแล้วก็เชิญกินข้าวห่อนะเจ้า
นอน